จุดเริ่มต้นของชีวิตเงินเดือนน้อย ตอนที่ผมเริ่มทำงานใหม่ๆ เงินเดือนแรกที่ได้รับคือ 15,000 บาท ซึ่งถ้าฟังดูเผินๆ หลายคนอาจคิดว่า ก็พออยู่ได้ แต่เอาเข้าจริงๆ มันแทบไม่พอเลย ลองคิดดูสิครับ ค่าเช่าห้องเดือนละ 4,500 บาท ค่าเดินทางอีกประมาณ 2,500 บาท ค่ากินอยู่เฉลี่ยวันละ 200 บาท รวมเดือนละ 6,000 บาท เหลือเงินในมือจริงๆ ไม่ถึง 2,000 บาทต่อเดือนสำหรับใช้จ่ายยิบย่อย ไม่ต้องพูดถึงการเก็บออมเลย ตอนนั้นผมรู้สึกท้อแท้มาก ผมมักจะเปรียบเทียบตัวเองกับเพื่อนๆ ที่ทำงานบริษัทใหญ่ๆ เงินเดือน 25-30,000 บาทตั้งแต่เริ่มต้น ชีวิตเขาดูสะดวกสบายกว่าเยอะ มีเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่ เที่ยวบ่อยๆ มีเสื้อผ้าดีๆ ใส่ ส่วนผมกลับต้องนั่งคิดทุกวันว่าจะเหลือเงินพอถึงสิ้นเดือนหรือไม่ ท้ายบท ความคิดผิดๆในช่วงแรก ยอมรับเลยครับว่าในช่วงแรกผมมี mindset ที่ผิดมากๆเกี่ยวกับเรื่องเงิน ผมเคยคิดว่า 1. เงินเดือนน้อยไม่มีทางรวยหรอก 2. คนรวยได้เพราะโชคดีเกิดมาพร้อมโอกาส 3. รอให้ได้เงินเดือนเยอะๆก่อนแล้วค่อยเก็บ ด้วยความคิดแบบนี้ ผมจึงใช้ชีวิตไปวันๆ ไม่เคยคิดเรื่องการเก็บเงิน ไม่เคยหาทางพัฒนาตัวเองเพิ่ม สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ทุกสิ้นเดือน ผมแทบไม่มีเงินเหลือในบัญชีเลย ท้ายบท วันที่ทำให้ผมเปลี่ยนความคิด มีอยู่วันหนึ่ง ผมนั่งกินข้าวกลางวันกับรุ่นพี่ที่ทำงาน รุ่นพี่คนนั้นได้เงินเดือนใกล้เคียงกับผม แต่เขากลับเล่าให้ฟังว่า เขามีเงินเก็บแล้วเกือบแสนบาท ผมตกใจมาก คิดในใจว่า เป็นไปได้ยังไง เงินเดือนเท่ากัน แต่เขามีเงินเก็บขนาดนั้น รุ่นพี่พูดประโยคหนึ่งที่ผมจำได้จนถึงวันนี้ ไม่ใช่เงินเดือนที่ทำให้เรารวย แต่เป็นวิธีคิดกับวิธีจัดการเงินต่างหาก คำพูดนี้มันเหมือนถูกตบหน้าแรงๆ ผมกลับมานั่งคิดทบทวนชีวิตตัวเอง แล้วก็เริ่มตระหนักว่าที่ผมไม่มีเงินเก็บ ไม่ใช่เพราะเงินเดือนน้อย แต่เป็นเพราะความคิดผมเองต่างหาก ท้ายบท การเริ่มต้นเปลี่ยน mindset หลังจากวันนั้นผมตัดสินใจเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ทันที ผมบอกตัวเองว่า 1. เลิกโทษเงินเดือน เงินเดือนน้อยไม่ใช่ข้ออ้าง คนที่ได้เงินเดือนเยอะก็ใช่ว่ารวยถ้าเขาใช้เงินไม่เป็น 2. เริ่มจากสิ่งที่ควบคุมได้ แม้เงินเดือนน้อย แต่ผมยังควบคุมรายจ่ายและการเก็บออมได้ 3. โฟกัสการสร้างนิสัยไม่ใช่ตัวเลข ไม่จำเป็นต้องเก็บเยอะตั้งแต่แรก ขอแค่เก็บได้สม่ำเสมอ ท้ายบท การเปลี่ยนเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่ ผมเริ่มต้นด้วยการเก็บเงินเดือนละ 500 บาท ซึ่งเป็นจำนวนที่ไม่มากจนเกินไป และไม่กระทบการใช้ชีวิตมากนัก แรก ๆ มันอาจดูเล็กน้อย แต่สิ่งที่สำคัญไม่ใช่จำนวนเงิน แต่คือการสร้างนิสัยการเก็บ ผมเปิดบัญชีใหม่แยกออกมาโดยเฉพาะสำหรับเก็บเงิน ไม่มีบัตร ATM และไม่ผูกกับแอปมือถือ เพื่อทำให้มันยุ่งยากเวลาอยากถอนออกมาใช้ วิธีนี้ช่วยได้มากจริง ๆ เพราะมันทำให้เงินอยู่กับเราได้นานขึ้น ท้ายบท สิ่งที่ผมค้นพบ พอเริ่มทำจริง ๆ ผมได้ค้นพบความจริงข้อหนึ่งว่า คนเงินเดือนน้อยก็เก็บเงินได้ถ้า mindset ถูกต้อง สิ่งที่แยกคนเงินเดือนกับคนรวยเงินเดือน ไม่ใช่ตัวเลขเงินเดือน แต่คือวิธีคิดและพฤติกรรมที่เขามีต่อเงิน ผมเริ่มสังเกตว่าเพื่อนบางคนเงินเดือน 25 แต่สิ้นเดือนก็เหลือศูนย์เหมือนผม ขณะที่ผมเริ่มมีเงินเก็บเล็กๆ น้อยๆ สม่ำเสมอ ท้ายบท บทสรุปบทที่ 1 บทเรียนที่สำคัญที่ผมได้เรียนรู้จากช่วงแรกคือ เงินเดือนน้อยไม่ได้ปิดกั้นเส้นทางสู่ความรวย สิ่งที่ปิดกั้นจริงๆ คือความคิดของเราเอง การเก็บเงินเริ่มได้เสมอ ไม่สำคัญว่าคุณจะเริ่มจาก 100 บาท 500 บาท หรือ 1,000 บาท สิ่งสำคัญคือเริ่มต้น นี่คือก้าวแรกของผม จากคนที่เคยเชื่อว่าเงินเดือนน้อยไม่มีวันรวย ไปสู่การค้นพบว่าเงินเดือนน้อยก็รวยได้ถ้าคิดแบบนี้ บทที่ 2 เทคนิคการจัดการรายได้เล็กๆ ให้อยู่ได้และยังเก็บได้ หลังจากที่ผมเริ่มเปลี่ยน mindset ได้แล้ว สิ่งต่อมาที่ผมต้องเจอคือ ความจริงอันโหดร้าย เงินเดือนน้อยถ้าไม่จัดการดีๆ ยังไงก็ไม่เหลือ ผมจึงต้องหาวิธีบริหารจัดการเงินแบบจริงจัง ไม่ใช่แค่คิดอยากเก็บ แต่ต้องลงมือวางระบบในชีวิตประจำวัน เพื่อบังคับตัวเองให้ทำตาม 1. กฎเหล็ก เก็บก่อนใช้ ก่อนหน้านี้ผมเป็นคนประเภท ใช้ก่อน เก็บทีหลัง ซึ่งแน่นอนว่าเงินก็ไม่เคยเหลือสำหรับเก็บสักที หลังจากเปลี่ยนความคิด ผมใช้วิธีเก็บทันทีที่เงินเดือนเข้า เช่น เงินเดือนออกวันไหน ผมจะโอนเงิน 500 ถึง 1,000 บาท เข้าบัญชีเก็บทันที ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายบังคับ เหมือนค่าเช่าบ้านหรือค่าไฟ วิธีนี้ทำให้ผมไม่ต้องต่อสู้กับใจตัวเองตอนสิ้นเดือน เพราะเงินถูกย้ายออกไปตั้งแต่แรกแล้ว 2. ใช้ระบบซองหรือบัญชีแยก ผมเคยคิดว่าเงินในบัญชีเดียวก็พอ แต่ความจริงแล้วมันยากที่จะควบคุม เพราะเรามักจะใช้เงินเกินโดยไม่รู้ตัว ผมเลยใช้วิธีแยกซองหรือบัญชีแยก เช่น บัญชีรายจ่ายประจำ ค่าเช่า ค่าน้ำ ค่าไฟ บัญชีใช้จ่ายประจำวัน ค่าอาหาร ค่าเดินทาง บัญชีเก็บออม เก็บแล้วห้ามแตะ บางเดือนผมยังใช้วิธีถอนเงินสดออกมาใส่ซอง เช่น ซองค่าอาหาร ซองค่าเดินทาง เพื่อควบคุมไม่ให้เกินงบ วิธีนี้ช่วยให้เห็นชัดว่าเงินเหลือจริง ๆ เท่าไหร่ 4. จดบันทึกรายจ่ายทุกบาท ตอนแรกผมรู้สึกว่ามันยุ่งยาก แต่พอเริ่มจดจริง ๆ ทำให้ผมเห็นรูรั่วทางการเงินของตัวเองชัดเจนมาก เช่น ผมเคยคิดว่าตัวเองกินข้าวไม่แพง วันละไม่กี่สิบบาท แต่พอจดจริง ๆ ปรากฏว่ามีค่ากาแฟแก้วละ 60 บาทเกือบทุกวัน และมันรวมแล้วเดือนละเกือบ 1,500 บาท แค่ตัดกาแฟลดเหลือสัปดาห์ละ2ครั้ง ผมก็ประหยัดเงินได้หลายร้อยต่อเดือน ซึ่งเป็นเงินที่สามารถนำมาเก็บหรือลงทุนได้ 4. ใช้กฎ 50 30 20 แบบยืดหยุ่น กฎนี้หลายคนน่าจะเคยได้ยิน คือแบ่งเงินเป็น 50%รายจ่ายจำเป็น 30%ความสุขหรือใช้จ่ายตามใจ 20%เก็บออม แต่เพราะเงินเดือนผมน้อย ผมไม่สามารถใช้สัดส่วนแบบนี้ตรงๆได้ ผมเลยปรับใหม่ เช่น 70%รายจ่ายจำเป็น 20%เก็บออม 10%ความสุข บางเดือนอาจเก็บได้แค่ 10%แต่ผมก็ยังเก็บเพื่อให้นิสัยการออมไม่ขาดหาย 5. สร้างกองทุนฉุกเฉินเล็กๆ สิ่งที่ทำให้หลายคนเก็บเงินไม่อยู่ คือพอมีเหตุฉุกเฉินก็ต้องดึงเงินเก็บออกมาใช้ ผมเลยเริ่มสร้างกองทุนฉุกเฉินเล็กๆ แยกต่างหาก เช่น เดือนละ 500 บาท เอาไว้เผื่อเจ็บป่วย มือถือพัง หรือค่าเดินทางกระทันหัน วิธีนี้ทำให้เงินเก็บระยะยาวของผมไม่ถูกแตะ 6. ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ตอนแรกผมคิดว่าตัวเองไม่มีอะไรจะลดแล้ว แต่พอจดรายจ่ายจริงๆ ผมพบว่าค่าอาหารนอกบ้านสูงเกินไป ซื้อเสื้อผ้าบ่อยเกินจำเป็น ใช้บัตรเครดิตตามโปรโมชั่นโดยไม่จำเป็น ผมเลยตั้งกฎว่า ซื้อเพราะจำเป็น ไม่ใช่เพราะอยากได้ และรอ 24 ชั่วโมงก่อนซื้อ ปรากฏว่าตัดค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไปได้เกือบ 2,000 บาทต่อเดือน 6. ทำให้มันเป็นเกม เพื่อให้การเก็บเงินสนุกขึ้น ผมทำมันเป็นเหมือนเกม เช่น ท้าตัวเองว่าเดือนนี้จะเก็บให้ได้มากกว่าเดือนที่แล้ว จัด No Spend Day วันที่ห้ามใช้เงินเลยสักบาท อย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง ให้รางวัลตัวเองเล็กๆ เมื่อทำเป้าหมายได้ เช่น ไปกินข้าวดีๆ สักมื้อ การทำให้มันเป็นเกม ช่วยให้ผมไม่รู้สึกกดดันเกินไป และมีแรงจูงใจมากขึ้น บทสรุปบทที่ 2 จากประสบการณ์จริงของผม ผมได้เรียนรู้ว่าการบริหารเงินเดือนน้อยไม่ใช่เรื่องเป็นไปไม่ได้ ถ้าเรามีระบบที่ถูกต้อง สิ่งสำคัญที่สุดคือ เก็บก่อนใช้ แยกบัญชีให้ชัด จดรายจ่ายเพื่อหาช่องรั่ว ตั้งกฎเกณฑ์ให้ตัวเอง และทำให้มันสนุกเหมือนเกม เพราะเมื่อการจัดการเงินกลายเป็นนิสัย ต่อให้เงินเดือนน้อย เราก็สามารถใช้ชีวิตได้สบาย และยังมีเงินเก็บสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ บทที่ 3 สร้างรายได้เสริมจากศูนย์ แม้ไม่มีทุน เมื่อการจัดการเงินเริ่มเข้าที่แล้ว ผมก็เริ่มคิดต่อว่า ถ้าอยากเก็บเงินให้เร็วขึ้น แค่ประหยัดอย่างเดียวคงไม่พอ ต้องหาทางเพิ่มรายได้ด้วย แต่ปัญหาคือ ผมไม่มีทุน จะไปเปิดร้านขายของ หรือเริ่มธุรกิจอะไรก็แทบเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นผมต้องหาวิธีสร้างรายได้เสริมแบบ0 บาท หรือใช้ทักษะที่มีอยู่แล้วครับ 1. สำรวจตัวเองก่อนว่าทำอะไรได้บ้าง หลายคนชอบบอกว่าอยากหารายได้เสริม แต่ไม่รู้จะเริ่มจากอะไร ผมก็เคยคิดแบบนั้น จนวันหนึ่ง ผมลองนั่ง list สิ่งที่ตัวเองทำได้ออกมา เขียนบทความได้บ้าง ใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตคล่อง ช่วยคนอื่นทำ Presentation หรือเอกสารได้ มีทักษะการใช้ภาษาอังกฤษพอสมควร พอเห็นแบบนี้ ผมก็เริ่มมองออกว่า ทักษะที่เรามีอยู่แล้ว สามารถกลายเป็นเงินได้ครับ 2. เริ่มจากงานฟรีแลนซ์เล็กๆ ผมลองหางานฟรีแลนซ์จากเว็บหางานออนไลน์ เช่นงานพิมพ์ งานแปลเอกสาร งานเขียนบทความ ถึงแม้ค่าจ้างงานแรก ๆ จะไม่สูง เช่น บทความละ 150-200 บาท แต่สิ่งสำคัญคือมันช่วยให้ผมเริ่มเห็นเงินก้อนใหม่ที่ไม่เกี่ยวกับเงินเดือน งานแรกที่ผมได้ค่าจ้าง 300 บาท ตอนนั้นรู้สึกดีใจเหมือนถูกลอตเตอรี่เลยครับ เพราะมันคือเงินที่ผมสร้างเพิ่มขึ้นจากศูนย์ครับ 3. ใช้เวลาว่างให้เป็นเงิน ผมลองเปลี่ยนพฤติกรรมเดิมๆ จากการเอาเวลาหลังเลิกงานไปนั่งเล่นเกม หรือเลื่อนมือถือ มาใช้เวลาทำงานเสริมแทน วันละ 1-2 ชั่วโมง เช่น เขียนบทความส่งเว็บ ทำรีวิวสินค้าเล็กๆ สอนพิเศษเด็กมัธยมในย่านที่ผมพัก เดือนแรก ๆ อาจจะได้เงินไม่กี่พัน แต่ผมตั้งกฎกับตัวเองว่า รายได้เสริมทั้งหมดจะถูกเก็บ 100%ห้ามแตะมาใช้ครับ 4. การทดลองขายออนไลน์ พอเริ่มมั่นใจ ผมก็ลองเอาของเล็กๆ น้อยๆ มาขายออนไลน์ เช่นเสื้อผ้ามือสองที่ไม่ใช้แล้ว หรือของที่เพื่อนฝากขาย ตอนแรกอาจได้กำไรเยอะ แต่สิ่งที่ได้คือประสบการณ์การขาย รู้จักการโพสต์ การตอบลูกค้า การจัดส่ง สิ่งนี้เปิดมุมมองใหม่ให้ผมว่า การขายออนไลน์ไม่จำเป็นต้องมีทุนเยอะ แต่เริ่มจากสิ่งที่มีได้ครับ 5. การลงทุนในทักษะเมื่อมีรายได้เสริมเล็กๆ เข้ามา ผมไม่รีบใช้ แต่เอาบางส่วนไปลงทุนในตัวเอง เช่น ซื้อคอร์สออนไลน์ ราคาหลักร้อย เพื่อเรียนการเขียน การตลาดออนไลน์ หรือการออกแบบพื้นฐาน ผลลัพธ์คือ ผมได้ทักษะใหม่ๆ ที่ช่วยให้ค่าจ้างงานฟรีแลนซ์สูงขึ้น และสามารถรับงานที่ยากกว่าเดิมได้ครับ 6. เปลี่ยนรายได้เสริมให้กลายเป็นรายได้ต่อเนื่อง สิ่งที่ผมเรียนรู้คือ งานเสริมไม่ควรเป็นแค่รายได้ครั้งเดียว แต่ต้องหาวิธีให้มันกลายเป็นรายได้ต่อเนื่อง เช่น เขียนบทความแล้วได้ลูกค้าประจำ ส่งงานทุกเดือน เปิดเพจแชร์ความรู้เล็กๆ แล้วเริ่มมีคนติดตาม จนมีงานรีวิวเข้า ทำสื่อดิจิทัลที่สามารถสร้างรายได้จากโฆษณา แม้แต่รายได้เสริมหลักพัน แต่ถ้ามันเข้ามาทุกเดือนแบบต่อเนื่อง ก็เหมือนมีเงินเดือนเพิ่มอีกก้อนหนึ่งครับ 7. การจัดการรายได้เสริม ผมตั้งกฎกับตัวเองว่า รายได้จากงานประจำใช้จ่ายบวกเก็บตามแผน รายได้เสริมเก็บ 100%ลงบัญชีออม หรือนำไปลงทุน วิธีนี้ทำให้เงินเก็บของผมโตเร็วขึ้นมาก จากที่ตอนแรกเก็บเดือนละ 500 ถึง 1,000 บาท กลายเป็นเก็บได้เดือนละ 3,000 ถึง 4,000 บาท รวมแล้วสิ้นปี ผมมีเงินเก็บเกือบ 50,000 บาท ซึ่งถ้าอาศัยเงินเดือนอย่างเดียว ไม่มีทางถึงแน่นอน ครับ บทเรียนที่ได้ สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากการเริ่มหารายได้เสริมคือ เราไม่จำเป็นต้องมีทุนเพื่อเริ่มต้น แต่ต้องรู้จักใช้ทักษะและเวลาของตัวเองให้คุ้มค่า รายได้เสริมแรก ๆ อาจได้เงินน้อย แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือ โอกาสต่อยอด รายได้เสริมเล็กๆ ถ้าเก็บสะสมเรื่อยๆ จะสร้างผลลัพธ์มหาศาลในระยะยาว ครับ บทสรุปบทที่ 3 การมีเงินเดือนน้อยไม่ใช่ข้อจำกัด ถ้าเรากล้าที่จะใช้ทักษะ เวลาว่าง และความพยายามเล็กๆ น้อยๆ มาต่อยอดเป็นรายได้เสริม รายได้เสริมคือสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตผมจริง ๆ เพราะมันทำให้ผมรู้ว่า ผมไม่จำเป็นต้องพึ่งเงินเดือนอย่างเดียว และมันช่วยเร่งความเร็วในการเก็บเงินไปสู่เป้าหมายใหญ่ได้เร็วขึ้นมาก บทที่ 4 ลงทุนอย่างไรให้เงินงอก แม้เริ่มจากเงินก้อนเล็ก หลังจากที่ผมเริ่มมีเงินเก็บก้อนเล็กๆ จากการจัดการรายได้และหารายได้เสริมได้แล้วคำถามต่อมาคือ เงินเก็บก้อนนี้จะทำอย่างไรให้มันงอกเงยขึ้น ไม่ใช่นอนนิ่งอยู่ในบัญชี ในอดีตผมเคยคิดว่า การลงทุนเป็นเรื่องของคนรวย เพราะเรามีเงินเดือนน้อย เก็บได้ไม่กี่พัน จะเอาอะไรไปลงทุน แต่พอผมเริ่มศึกษาอย่างจริงจัง กลับพบว่าความจริงคือ การลงทุนไม่ใช่เรื่องของคนรวย แต่เป็นเส้นทางที่จะทำให้เราไปถึงความมั่งคั่ง กล่าวหนึ่งการเปลี่ยน mindset เรื่องการลงทุน ผมเคยกลัวการลงทุน เพราะได้ยินแต่เรื่องคนขาดทุน แต่สิ่งที่ผมไม่รู้ก็คือ 1. คนที่ขาดทุนส่วนใหญ่ เพราะลงทุนแบบไม่มีความรู้ 2. แต่ถ้าเราเริ่มจากเล็กๆ ศึกษาและเข้าใจจริง ๆ ความเสี่ยงจะลดลงมาก ดังนั้นผมบอกตัวเองว่า ไม่ใช่ว่าเราไม่มีเงินพอจะลงทุน แต่คือเรายังไม่ยอมเรียนรู้มากพอที่จะเริ่ม 2. เริ่มจากเงินเล็กน้อย ผมเริ่มจากเงินแค่ 1,000 ถึง 2,000 บาทต่อเดือน ซึ่งบางคนอาจคิดว่าเล็กเกินไป แต่จริงๆ มันเป็นการสร้างวินัยมากกว่าการหวังผลกำไรทันที เครื่องมือที่ผมเลือกเริ่มต้นคือ 1. กองทุนรวมดัชนี Index Fund ลงง่ายเสี่ยงต่ำกว่าหุ้นรายตัว 2. กองทุนออมทรัพย์ดิจิทัล ได้ดอกเบี้ยสูงกว่าฝากประจำและสภาพคล่องสูง 3. หุ้นปันผลเล็กๆ เริ่มซื้อเดือนละไม่กี่หุ้นเพื่อเรียนรู้ระบบ 3. การลงทุนในความรู้ ก่อนลงเงินจริง ผมลงทุนในความรู้ก่อน เช่น 1. อ่านหนังสือการเงินการลงทุน 2. ดูคลิป YouTube จากกูรู 3. ลงคอร์สออนไลน์ราคาหลักร้อย ผมใช้เวลาอย่างน้อยวันละ 30 นาที เพื่อศึกษาวิธีคิดของคนที่ประสบความสำเร็จในการลงทุน และมันช่วยให้ผมตัดสินใจอย่างมั่นใจขึ้น 4. ใช้กฎเงินเย็นเท่านั้น ผมกำหนดชัดเจนว่าเงินที่จะนำไปลงทุนต้องเป็นเงินเย็น คือเงินที่ไม่จำเป็นต้องใช้ใน 3-5 ปี เพื่อป้องกันไม่ให้เดือดร้อนเวลาเกิดเหตุฉุกเฉิน ส่วนเงินสำรองฉุกเฉิน ผมเก็บไว้ในบัญชีธนาคารและกองทุนตลาดเงินที่ถอนง่าย 5. การมองผลตอบแทนแบบระยะยาว ตอนแรกผมเคยใจร้อน อยากได้ผลตอบแทนเร็วๆ แต่สุดท้ายก็เรียนรู้ว่า 1. การลงทุนที่ให้ผลตอบแทนเร็ว มักมาพร้อมความเสี่ยงสูง 2. การลงทุนที่แท้จริง คือการปล่อยให้เงินโตตามเวลา ผมเลยเปลี่ยนโฟกัสจากอยากรวยเร็ว รวยอยากรวยมั่นคง เช่น ถ้าเก็บเงินเดือนละ 3,000 บาท ลงทุนในกองทุนที่โตเฉลี่ยปีละ 8%ผ่านไป 10 ปี เงินก้อนนี้จะกลายเป็นเกือบ 600,000 บาท จากการทบต้น ทั้งที่ผมใส่เงินไปแค่ 360,000 บาทเท่านั้น 6. การลงทุนที่ไม่ใช่แค่การเงิน สิ่งที่ผมค้นพบคือ การลงทุนไม่ได้หมายถึงแค่หุ้นหรือกองทุน แต่ยังรวมถึง 1. ลงทุนในทักษะ เช่น การเรียนภาษา การเขียน การตลาดดิจิทัล สิ่งเหล่านี้ทำให้รายได้เสริมของผมสูงขึ้น 2. ลงทุนในสุขภาพ เพราะถ้าป่วยบ่อย รายได้ที่หามาก็หมดไปกับค่ารักษา 3. ลงทุนใน connection การสร้างเครือข่ายเพื่อนร่วมงานและเพื่อนใหม่ทำให้มีโอกาสทางงานเพิ่มขึ้น 7. ข้อผิดพลาดที่เจอ ระหว่างทางผมก็ไม่ได้ราบรื่นทั้งหมด เช่น 1. เคยลงทุนในหุ้นตามคำแนะนำเพื่อนโดยไม่ศึกษา ขาดทุนเล็กน้อย 2. เคยรีบขายกองทุนเพราะกลัวราคาตก ทั้งที่ถ้าถือยาวก็คงมีกำไร แต่ทุกครั้งที่ผิดพลาด ผมเลือกที่จะเรียนรู้บทเรียนมากกว่าด่าตัวเอง และมันทำให้ผมเก่งขึ้นเรื่อยๆ บทเรียนที่ได้ 1. ไม่ต้องรอมีเงินก้อนใหญ่ก็เริ่มลงทุนได้ 2. การลงทุนเล็กๆ อย่างสม่ำเสมอ มีพลังมหาศาลจากการทบต้น 3. ลงทุนในความรู้สำคัญกว่าลงทุนด้วยเงิน 4. อย่าโลภอย่ารีบ เพราะความมั่งคั่งต้องใช้เวลา บทสรุปบทที่ 4 สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตผมจริง ๆ คือ การเลิกคิดว่าการลงทุนเป็นเรื่องของคนรวย แล้วหันมาลงทุนด้วยเงินเล็กๆ ที่ผมมี ผลลัพธ์ไม่ได้ทำให้ผมรวยทันที แต่ทำให้ผมรู้ว่าทุกบาทที่ผมเก็บและลงทุนในวันนี้กำลังกลายเป็นความมั่นคงในอนาคต และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมมั่นใจว่า แม้จะเงินเดือนน้อย ผมก็เดินอยู่บนเส้นทางสู่ความรวยได้เหมือนกัน บทที่ 5 ความแตกต่างทางคิดระหว่างคนเงินเดือนน้อยที่จนตลอด กับคนเงินเดือนน้อยที่รวยได้ ช่วงที่ผมเริ่มเก็บเงินและลงทุนไปเรื่อยๆ ผมก็เริ่มสังเกตเห็นความจริงบางอย่าง ทำไมบางคนเงินเดือนพอๆกัน แต่เขากลับไม่มีเงินเก็บเลย ทั้งที่ทำงานมาหลายปี ในขณะที่บางคนเงินเดือนน้อยกว่า แต่กลับมีเงินเก็บหลักแสนหลักล้านในเวลาไม่กี่ปี ผมลองเปรียบเทียบและคิดตาม จนเข้าใจว่า สิ่งที่ต่างกันจริงๆ ไม่ใช่จำนวนเงินเดือน แต่คือวิธีคิดที่เขามีต่อเงิน 1. ความคิดเรื่องรายได้ 1. คนที่จนตลอด คิดว่าเงินเดือนน้อยเลยเก็บไม่ได้ แล้วหยุดอยู่ตรงนั้น 2. คนที่รวยได้ คิดว่าถ้าเงินเดือนไม่พอก็ต้องหาทางเพิ่มรายได้เสริม ผมเองก็เคยติดอยู่กับความคิดแบบแรกอยู่หลายปี จนสุดท้ายพอเปลี่ยนมาโฟกัสที่การสร้างรายได้เสริม ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปทันที 2. ความคิดเรื่องการใช้เงิน 1. คนที่จนตลอด ใช้เงินก่อนแล้วค่อยเก็บ ถ้ามีเหลือ ซึ่งสุดท้ายก็ไม่เหลือ 2. คนที่รวยได้ เก็บเงินก่อนแล้วใช้เฉพาะที่เหลือ กฎเล็กๆนี้ต่างกันมาก เพราะมันเปลี่ยนจากการหวังว่าจะมีเงินเก็บ หรือบังคับให้มีเงินเก็บแน่นอน 3. ความคิดเรื่องเวลา 1. คนที่จนตลอด ใช้เวลาหลังเลิกงานไปกับความบันเทิง เช่น เล่นเกม ดูซีรีส์ เมาส์กับเพื่อน 2. คนที่รวยได้ ใช้เวลาว่างบางส่วนไปสร้างรายได้ใหม่ๆ หรือพัฒนาทักษะ ผมไม่ได้หมายความว่าห้ามพักผ่อนเลยนะครับ แต่ถ้าเรามีเวลาว่าง 3 ชั่วโมงต่อวัน แล้วเอาแค่ 1 ชั่วโมงไปพัฒนาตัวเอง อีก 2 ชั่วโมงค่อยพัก ก็ยังสร้างผลลัพธ์ที่ต่างกันมหาศาลในระยะยาว 4. ความคิดเรื่องโอกาส 1. คนที่จนตลอด พอเห็นโอกาสใหม่ๆ มักจะบอกว่ามันไม่เหมาะกับเรา หรือเดี๋ยวก็เสี่ยงเกินไป แล้วปิดประตูตัวเอง 2. คนที่รวยได้ เปิดใจทดลอง เริ่มจากเล็กๆ เรียนรู้ไปทีละก้าว ผมเองก็เคยปฏิเสธโอกาสเพราะกลัวล้มเหลว แต่พอเริ่มเปิดใจ ลองงานฟรีแลนซ์ ลองขายของออนไลน์ ถึงจะไม่สำเร็จทุกอย่าง แต่ได้บทเรียนและโอกาสใหม่ๆ กลับมาเสมอ 5. ความคิดเรื่องการลงทุน 1. คนที่จนตลอด มองการลงทุนเป็นเรื่องน่ากลัว กลัวขาดทุน จนไม่กล้าลอง 2. คนที่รวยได้ มองการลงทุนเป็นเรื่องของการเรียนรู้ ขาดทุนก็คือค่าเล่าเรียน ผมเคยเสียเงินไปกับหุ้นไม่กี่พันบาท แต่บทเรียนที่ได้ทำให้ผมลงทุนอย่างรอบคอบขึ้น และมันช่วยผมประหยัดเงินหลักหมื่นหลักแสนในอนาคต 6. ความคิดเรื่องความสุข 1. คนที่จนตลอด หาความสุขจากการใช้เงินทันที เช่น กินหรูช้อปปิ้ง เที่ยวบ่อย 2. คนที่รวยได้ หาความสุขจากการเห็นเงินเติบโต และใช้เงินอย่างมีคุณค่า ผมไม่ได้บอกว่าอย่าซื้อของที่ชอบ แต่ถ้าเราใช้จ่ายทุกครั้ง เพราะอยากปลอบใจหรือตามกระแส สุดท้ายก็จะวนอยู่ในวังวนเดิม คือทำงาน ได้เงิน ใช้หมด แล้วไม่มีเก็บ 6. ตัวอย่างที่เห็นชัด ผมมีเพื่อนสองคน เงินเดือนใกล้เคียงกัน คือประมาณ 15,000 บาท 1. คนแรก ใช้เงินหมดทุกเดือน กินร้านดังทุกอาทิตย์ ซื้อโทรศัพท์ใหม่ทุกปี ตอนนี้ทำงานมา 5 ปี มีเงินเก็บไม่ถึงหมื่นบาท 2. คนที่ 2 เก็บก่อนใช้ทีหลัง หารายได้เสริมเล็กๆ ลงทุนในกองทุนรวม ตอนนี้ทำงาน 5 ปี มีเงินเก็บเกือบ 400,000 บาท ความต่างทั้งหมดมาจากวิธีคิดจริง ๆ บทเรียนที่ผมได้ เมื่อผมลองเปลี่ยนวิธีคิดแบบคนรวย ผมก็เริ่มเข้าใจว่า รายได้ไม่ใช่ข้อจำกัด แต่เป็นแค่จุดเริ่มต้น ความสุขไม่จำเป็นต้องมาจากการใช้เงิน แต่คือการเห็นอนาคตที่มั่นคงขึ้น โอกาสไม่ได้มาพร้อมความสมบูรณ์แบบ แต่ต้องคว้าแล้วเรียนรู้ระหว่างทาง 4. บทสรุปบทที่ 5 สุดท้ายแล้ว สิ่งที่แบ่งแยกคนเงินเดือนน้อยที่จนตลอด กับคนเงินเดือนน้อยที่รวยได้ ไม่ใช่ตัวเงิน แต่คือ mindset และนิสัยการใช้ชีวิต ถ้าเรายังคิดเหมือนเดิม ใช้เหมือนเดิม ชีวิตก็ไม่เปลี่ยน แต่ถ้าเราเปลี่ยนความคิดแม้เพียงเล็กน้อย ผลลัพธ์ระยะยาวอาจเปลี่ยนไปทั้งชีวิต บทที่ 6 สร้างอนาคตมั่นคง แม้เริ่มจากศูนย์ ตอนที่ผมเริ่มต้นเส้นทางการเงิน ความจริงคือผมไม่มีอะไรเลย ไม่มีเงินเก็บ ไม่มีทรัพย์สิน ไม่มีความรู้เรื่องการลงทุน สิ่งเดียวที่ผมมีคือเงินเดือนเล็กน้อย และความตั้งใจอยากเปลี่ยนชีวิต หลายคนมักถามว่า ถ้าเริ่มจากศูนย์จริง ๆ จะไปถึงความมั่นคงได้ยังไง ประสบการณ์ของผมทำให้มั่นใจว่ามันทำได้ และผมอยากแบ่งปันขั้นตอนที่ใช้จริง 1. ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน ผมเริ่มจากการถามตัวเองว่า อยากมีเงินเก็บเท่าไหร่ใน 1 ปี อยากมีเงินทุนสำหรับอนาคตเท่าไหร่ใน 5 ปี อยากมีอิสรภาพทางการเงินเมื่ออายุเท่าไหร่ เป้าหมายแรกของผมคือเงินเก็บ 100,000 บาทใน 3 ปี ซึ่งตอนนั้นถือว่าใหญ่และไกลมาก แต่การมีเป้าหมายชัดเจนทำให้ผมรู้ว่าทุกการเก็บ ทุกการหารายได้เสริมไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่มันคือก้าวที่พาผมไปใกล้เป้าหมายนั้น 2. วางระบบการเงินส่วนตัว สิ่งสำคัญไม่ใช่การเก็บเงินทีละก้อนใหญ่ ๆ แต่คือการมีระบบที่ทำงานอัตโนมัติ ผมสร้างระบบง่ายๆขึ้นมา 10%เก็บเข้าบัญชีออมทันทีที่ได้เงินเดือน 10%ลงทุนกองทุนรวมหรือหุ้นปันผล 5%เก็บสำรองฉุกเฉิน ที่เหลือค่อยเอาไปใช้จ่าย เมื่อทำแบบนี้ต่อเนื่อง เงินเก็บเริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ แบบไม่ต้องคิดเยอะ 3. ใช้เวลาเป็นเครื่องมือ ผมค้นพบว่าคนเงินเดือนน้อยสามารถมั่นคงได้ไม่ใช่เพราะมีรายได้มหาศาล แต่เพราะรู้จักใช้เวลาเป็นพลังทบต้น เช่น ผมลงทุนเดือนละ 3,000 บาท ถ้าเฉลี่ยโตปีละ 8%ภายใน 10 ปี เงินจะกลายเป็นเกือบ 600,000 บาท ทั้งที่ผมใส่เงินจริงไป 360,000 บาท นี่คือพลังของเวลา และคือเหตุผลที่คนเริ่มต้นช้ากว่ามักเสียเปรียบ 4. ไม่หยุดพัฒนาทักษะ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมทำควบคู่ไปกับการเก็บเงิน คือการอัปเกรดทักษะของตัวเอง เรียนรู้การตลาดดิจิทัล ช่วยให้หารายได้เสริมจากการขายออนไลน์ พัฒนาการเขียนทำให้รับงานฟรีแลนซ์บทความได้ ฝึกภาษาอังกฤษ เปิดโอกาสรับงานจากลูกค้าต่างชาติ ทักษะใหม่ๆ คือสินทรัพย์ที่ไม่มีวันหาย และเป็นตัวการันตีว่ารายได้ของเราจะไม่หยุดนิ่ง 5. จัดการความเสี่ยงชีวิต ความมั่นคงไม่ได้หมายถึงมีเงินเก็บอย่างเดียว แต่ต้องจัดการความเสี่ยงด้วย ผมเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ เช่น ทำประกันสุขภาพพื้นฐาน กันความเสี่ยงจากค่ารักษาแพงๆ เก็บเงินสำรองฉุกเฉินอย่างน้อย 6 เดือน ป้องกันเวลาตกงาน สิ่งเหล่านี้อาจดูไม่สำคัญในตอนแรก แต่พอเกิดเหตุการณ์จริง เช่น ผมป่วยกระทันหัน ค่ารักษาทั้งหมดถูกประกันดูแล มันทำให้ผมไม่ต้องดึงเงินเก็บออกมาใช้เลย 6. คิดแบบระยะยาว สิ่งที่ผมเห็นชัดเจนที่สุดคือ คนที่ไม่มั่นคงมักจะคิดแบบวันนี้ แต่คนที่มั่นคงคิดแบบ 10 ปีข้างหน้า ตอนที่ผมตัดสินใจเก็บ 3,000 บาทต่อเดือน หลายคนบอกว่าเก็บนิดเดียวไม่เห็นมีค่าอะไร แต่ผมรู้ว่าในระยะยาวมันจะกลายเป็นหลักแสนหลักล้าน และสิ่งนั้นทำให้ผมยอมตัดความสุขเล็กๆ น้อยๆ วันนี้ เพื่อความมั่นคงในอนาคต 7. ผลลัพธ์ที่เปลี่ยนชีวิต จากที่เคยเริ่มต้น0 บาท ปัจจุบันผมมี เงินเก็บก้อนแรกที่มั่นคง รายได้เสริมที่ต่อเนื่อง การลงทุนที่เริ่มสร้างผลตอบแทนจริง ความมั่นใจว่าต่อให้เกิดวิกฤต ผมก็มีระบบการเงินรองรับ บทเรียนที่ได้ 1. ความมั่นคงไม่ได้ขึ้นกับรายได้เริ่มต้น แต่ขึ้นกับการวางแผนและความต่อเนื่อง 2. เวลาเป็นเพื่อนแท้ของคนเงินเดือนน้อย ยิ่งเริ่มเร็ว ยิ่งชนะ 3. การลงทุนที่แท้จริง คือการพัฒนาทักษะและจัดการความเสี่ยงชีวิต บทสรุปบทที่ 6 การเริ่มต้นจากศูนย์ไม่ใช่ข้ออ้างที่จะไม่มีอนาคตมั่นคง แต่เป็นจุดเริ่มต้นที่ท้าทายให้เราพิสูจน์ตัวเอง ถ้าเรามีเป้าหมายชัดเจน วางระบบ ใช้เวลาเป็นพลัง และไม่หยุดพัฒนาตัวเอง วันหนึ่งจากศูนย์ก็สามารถกลายเป็น1 ล้านได้จริงๆ ผมอยากให้ช่องนี้เป็นพื้นที่ที่เราจะได้มาเรียนรู้เรื่องการเงินด้วยกัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณ อย่าลืมกดไลค์ และถ้าอยากดูเนื้อหาดีๆ แบบนี้อีก ก็กดติดตามได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่